เคยฝันอยากจะมีเตาผิงอย่างในภาพยนตร์ต่างประเทศไหมครับ ตอนนี้เป็นเรื่องง่ายเลยครับ ด้วย Nordisk Torden ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นเตาผิงแบบพกพาที่เราย้ายไปที่ไหนก็ได้ สามารถจะไปใช้ในแคมป์ ติดตั้งในเต็นท์ หรือมันใช้กับบ้านตากอากาศ อย่างที่ผมใช้อยู่นี่ก็ง่ายมากเลยครับ การติดตั้งก็ง่าย ไม่ต้องเจาะพื้น ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปจ้างช่างที่ไหนมา เราใช้เวลาติดตั้งสักสิบห้านาที เราก็มีเตาผิงใช้ได้แล้ว นอกจากนั้นนะครับ มันเก็บเล็กมากอยู่ในกระเป๋าใบเดียว พอเราใช้เสร็จ เราก็แพ็คเก็บเข้าไปในกระเป๋า เอาไว้รอใช้ในฤดูหนาวหน้าได้อีก เตาผิงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ในอุณหภูมิ ศูนย์องศา หิมะตกอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างผมใช้เนี่ย ผมมาใช้ที่บ้านที่เชียงใหม่เนี่ย กลางคืนประมาณสักสิบสี่ สิบห้า สิบหกองศามันก็หนาวแล้วนะ พอเรามีเตาผิงมันก็จะอุ่นสบายมาก เช้าเช้านี่ยิ่งดีเลยครับ เช้าเช้านี่ที่บ้านผมตอนนี้ประมาณ สิบ สิบสอง องศา มีเตาผิงอุ่นๆอย่างเงี้ยมันส่งความร้อนแผ่ไปทั่วเลย จุดเด่นอย่างหนึ่งของเตาผิงก็คือมันไม่มีควันครับ ถ้าเราจะก่อไฟผิงกัน มันก็สนุกดีนะ ง่ายดี แต่มันก็จะมีควันทำให้เราสำลักควันไปด้วย เจ้าเตาผิงเนี่ยมันมีปล่อง นะครับ ควันก็จะลอยขึ้นสูงไปข้างบน เราก็นั่งอยู่ล้อมวงกันได้สบายๆ ไม่ไม่ต้อง ดมควันไปด้วยนะครับ จุดเด่นของเจ้า Torden นี่มีหลายอย่างเลย อย่างแรกคือมันติดตั้งง่ายมากครับ เราสามารถจะวางกับพื้นปูน พื้นหญ้า แม้กระทั่งพื้นไม้ได้ เพราะว่ามันมีขา ลงไปทางด้านล่างที่เป็นช่องเก็บฟืนเนี่ยทำให้มันไม่มีความร้อนลงไปรบกวนที่พื้น ไม่พื้นไม่เสียหายเลย จุดยึดก็ผูกเชือกขึงง่ายๆก็ได้นะครับ ถ้าอยู่กับพื้นก็ตอกสมอบกยึด เจ้าปล่อง ควันเนี่ย มันก็จะเข้าที่ของมัน ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีละ จุดเด่นของมันก็คือ การใช้งานง่ายมากนะครับ มันก่อไฟเนี่ยง่ายกว่า เตาทั่วไปซะอีก เพราะว่าพอเราก่อไฟข้างในนะครับ แล้วก็ อากาศร้อนมันลอยขึ้นสูงไปทางปล่องควันเนี่ย มันก็จะดูดลมเข้าทางด้านล่าง ด้านล่างนี้นะครับ ที่เราสามารถจะเปิดให้ลมเข้า หรือว่าดึงเจ้า แอชเทร ถาดเก็บขี้เถ้าเนี่ยออกให้ลมเข้าไป มันก็จะเหมือนเราเป่าลมเข้าไปที่กองไฟตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องคอยพัด นะครับ เราจุดไฟครั้งแรกให้เป็นกองสักนิดนึงเสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะลุกติดของมันเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเมื่อเตาร้อนได้ที่อุณหภูมิสูงเนี่ย ใส่ไม้อะไรไป มันก็ติดครับ ง่ายไม่ดับเลย อยู่ได้ทั้งคืนละถ้าเราคอยเติมไฟ ตัวเตาเนี่ย ทำมาอย่างดีมากนะครับ แข็งแรงมากเป็นเหล็กทนไฟกระจกทนไฟมันมีกระจกสามด้านเลยให้เราเห็นเปลวไฟได้จากทุกข้างเลยนะครับด้านข้างก็เป็นโลโก้ Nordisk เป็นหมีน่ารักมาก การจะเปิดฝาก็ง่ายครับก็จะมีกุญแจ เป็นรูปหมีมาให้นะครับไม่เสียบคาไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนครับ เราเปิดออกมา ถ้าฝามันร้อนเขาก็มีถุงมือหนังสวยๆมาให้ด้วยนะครับ เปิดฝา ใส่ฟืนเติมเข้าไปได้เลยครับสบายๆ กระจกก็เป็นกระจกทนไฟสีที่ใช้ก็เป็นสีทนไฟ ที่พอเราใช้แล้วเนี่ยผมว่าเราใช้งานได้ชั่วชีวิตละมีเตาอันเดียวนะครับใช้ได้ชั่วชีวิตเลยพอหมดหน้าหนาวเราก็เก็บ หน้าหนาวใหม่ก็หยิบออกมาใช้ นอกจากจะให้ความอบอุ่นแล้วนะครับ เรายังสามารถ ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆต้มกาแฟ ต้มน้ำ ข้างทอดไข่ข้างบนนี้ได้เพราะมันเป็น wood burner stove นะครับเหมือนกับ ปลาต่างต่างประเทศก็ใช้ในบ้านเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวข้างบนเตาผิงตัวนี้ก็ทำได้ ข้างๆก็มีตะแกรงสำหรับวางอุ่นกาแฟไปด้วยนะครับล้อมวงกันกินกาแฟ สบายมากเลยครับ จุดเด่นมากๆของเจ้า Torden Wood Burner เลยก็คือมันเป็นเตาผิงขนาดพกพาครับ ทั้งหมดเนี่ยแพ็คมาในกระเป๋าใบแค่นี้เอง พอเราจะติดตั้งไม่ว่าจะเอาติดไปแคมป์ใส่กับเต็นท์หรือว่าทำที่บ้านตากอากาศของเราเนี่ย เราก็แค่รื้อออกมาจากกระเป๋าประกอบใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาที ไม่ต้องจ้างช่างมาก่อสร้างทุบบ้าน ต่อ อะไรทั้งสิ้นเลย พอเสร็จแล้วหมดฤดูหนาวอยากจะเก็บ ก็ถอดเป็นชิ้นใส่กระเป๋ามีกระเป๋าใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็ใบเล็กๆสำหรับใส่ปล่องควันของมัน สะดวกมากครับ ข้อเสียของเจ้า Torden Wood Burner นี่แหละครับผมนึกได้อยู่สองข้อ ข้อแรกมันราคาสูงสักนิดนึงครับ แต่ผมว่าก็คุ้มนะเพราะว่าคุณภาพที่เขาสร้างมาเนี่ยผมว่าเราใช้ไปได้ สิบปีไม่ละผมว่าใช้ได้ชั่วชีวิตถ้าเราใช้ในฤดูหนาวเก็บมันให้ดีนะครับเพราะมันทนทานมาก มาใช้ได้ตลอดผมว่ามันราคาสูง แต่ไม่ได้แพง ข้อที่สองนี่ไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆปล่องควันมันเล็กมากครับ ซานตาคลอสคงปีนลงมาไม่ได้แน่ ไหนขึ้น